สวัสดีครับพี่น้องอสมทุกๆท่านนะครับวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับในหนุกหนานงานอสมนะครับกับผมแม็กธนพัฒน์นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาตอบคอมเมนต์ของพี่น้องอสมนะครับที่ได้มีการสอบถามเกี่ยวกับ บัตร smart อสมหรือบัตรประจำตัวอสมที่เป็นบัตร ATM นั่นเองนะครับก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องนะครับก็ขอฝากนะครับสำหรับ ใครที่ต้องการรถเช่านะครับในเขตพะเยาและเชียงรายนะครับก็ให้นึกถึงนิคคาเรนนะครับสาขาพะเยานะครับตอนนี้มีสาขาใหม่ที่เชียงรายอีกหนึ่งที่นะครับสำหรับคนที่ อยากมาเที่ยวพะเยาและเชียงรายนะครับต้องการรถเช่าก็ให้นึกถึงนิคคาเรนสาขาพะเยาและเชียงรายได้เลยนะครับ เราก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับสำหรับคำถามของพี่น้องอสมนะครับที่ได้มีการสอบถามมาว่านะครับ เลขประจำตัวอสมที่ธกส.ออกบัตรมาให้นะครับ เลขประจำตัวอสม ดูตรงไหน นะครับ คือเลขอันไหนที่เป็นเลขประจำตัวอสมอันนี้ตอบให้เลยนะครับ สำหรับเลขประจำตัวอสมก็คือเลขประจำตัวประชาชนเรานั่นแหละนะครับสังเกตได้ที่ในบัตรนะครับ ในบัตรก็ จะมีข้อมูลบอกก็คือเขาจะแสดงว่าเขียนว่า บัตรนี้เป็นบัตรประจำตัวอสมนะครับแล้วก็มีรูปเราใช่ไหมครับ แล้วก็มี เลขประจำตัวประชาชนนะครับแล้วก็ อำเภอจังหวัดนะครับแล้วก็จะมีรหัสเลขรหัส16หลักนะครับตัวใหญ่ๆ นะแล้วก็จะมี เลขวันหมดอายุนะครับก็คือ เดือนและปีที่จะหมดอายุนะครับในหน้าบัตรนะครับก็จะเป็นอย่างนี้ สำหรับ ที่พี่น้องอสมถามมานะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับเลขประจำตัวอสมก็คือเลขประจำตัวประชาชน13หลักของเรานั่นแหละ คืออันเดียวกันนะครับเลขประจำตัวอสมกับเลขประชาชน13หลักคืออันเดียวกันนะครับส่วนเลข16หลักคืออะไร นะครับเลข16หลัก ก็เปรียบได้กับ เลข ประจำตัวประชาชนของเราเหมือนกันแต่ เป็นเลขประจำตัวของเราในบัตร ATM นะครับเป็นเลขประจำตัวของเราในบัตร ATM ก็จะมี16หลัก คือลักษณะคล้ายกันถ้า บัตร ประชาชนก็จะเป็นเลข13หลัก ของเรานะครับที่จะแสดงตัวตนเราแต่ถ้าเป็นบัตร ATM ก็จะเป็น เลข16หลักตรงนี้ที่จะ แสดงตัวตนเรานะครับประมาณนั้นนะครับส่วน เลข วันหมดอายุ นะครับก็เคยทำคลิปบอกไปแล้วเนาะ วันหมดอายุก็จะดูข้างล่างสุดนะครับมันจะมี2ตัวบอกให้นะครับ อย่างเช่น 12/23 นะครับ ก็คืออะไรก็คือ วันหมดอายุของบัตรนี้ก็คือเดือนธันวา ในปีนี้นั่นเองนะครับก็ ต้อง รีบไปติดต่อ กับธนาคารนะครับถ้าบัตรใครใกล้จะหมดอายุนะเดี๋ยวจะกดเงินไม่ได้นะครับเดี๋ยวมันจะกดเงินไม่ได้นะเพราะว่ามันก็เหมือนบัตร ATM ทั่วไปนะครับถ้าเลยวันหมดอายุก็จะไม่สามารถ กดเงินได้ทันทีนะครับเพราะบัตรหมดอายุการใช้งานนะครับ ส่วน บัตรหมดอายุการใช้งานแล้วถ้าไปติดต่อแล้วนะครับ เมื่อไหร่จะได้อันนี้ก็มีพี่น้องอสมคอมเมนต์มาบอกเหมือนกันอันนี้ ตบมือให้นะครับใจดีมากนะครับข้อมูลดีๆแบบนี้นะครับพี่น้องอสมของเราช่วยเหลือกันน่าดูเนาะสำหรับ บัตรที่หมดอายุนะครับ ก็ต้องไปแจ้ง กับทางธกส.นะครับเพื่อขอบัตรใหม่ แล้วบัตรใหม่ใช้เวลานานไหมนะครับที่เราจะได้คืนมา บัตรใหม่นะครับสำหรับอสมนะครับท่านนี้ที่แจ้งมาก็คือ1เดือน นะครับ1เดือนเขาก็ได้บัตรใหม่มาแล้วนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าพื้นที่อื่น มีใครหมดอายุแล้วหรือยังแล้วมีการไปต่อแล้วหรือยัง อันนี้นะครับถ้าใครไปต่อแล้ว คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับว่า ระยะเวลาที่ท่านได้บัตรใหม่ ใช้ระยะเวลานานขนาดไหนอย่าง พี่น้องอสมคนนี้ที่เขาคอมเมนต์มาก็คือ1เดือนนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันจะนานขนาดไหนบางที่อาจบางพื้นที่อาจจะเป็น2เดือนหรือ3เดือนหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะครับคือของใครที่ไปต่อแล้วนะครับ แล้วได้บัตรมาแล้ว ช่วยคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับว่าใช้เวลานาน ขนาดไหนเพราะว่าพี่น้องอสมของเราก็อยากรู้ข้อมูลเหมือนกันนะครับกับข้อมูลการต่อบัตร ATM นะครับว่า จะต้องใช้เวลานาน แค่ไหน เพราะว่ามันจำเป็นอาจจะต้องใช้ในการ กดเงินออกมาใช้นะครับ ก็ต้องรู้เวลาเนาะไม่ใช่ว่า ไปทำใหม่แล้วก็ 2-3 เดือนได้อันนี้โอ้มันก็ นะครับยากต่อการ กดเงินออกมานะครับแล้วก็ถ้าจะให้ไปเบิกตรงหน้าเคาน์เตอร์เนี่ยคนเยอะๆนะครับมันใช้เวลานานเนาะ บางพื้นที่ใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะครับกว่าจะถึงคิวเราอะไรอย่างนี้นะก็มีนะครับอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่อง บัตรนะครับประจำตัวอสมหรือบัตรsmartอสมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่ถามมานะครับว่าเลขประจำตัวอสมคือ ตรงไหนก็ตอบไปให้แล้วนะครับแล้วก็เพิ่มเติมให้ด้วยก็คือ บัตรหมดอายุไปต่อแล้วระยะเวลาที่จะได้นานเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือสรุปให้ทราบแล้วประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครเห็นว่ามีประโยชน์กับพี่น้องอสมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมหน่อยนะครับ และที่สำคัญนะครับ กดแชร์ไปให้กับพี่น้องอสมของเราได้รับรู้รับทราบด้วยนะครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับ ใครกดไลค์แล้วแชร์แล้วแต่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe นะครับ หรือว่ากดกระดิ่งติดตามให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ